สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ฟัง ผมมาที่ Wild Swan and Lake ครับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ ก็เป็นคาเฟ่ริมน้ำนะครับ หรือว่าสระของเขาเองนะฮะ มีน้ำพุด้วย กลางวันแดดร้อนๆอย่างนี้ประมาณบ่ายสองครึ่งเนี่ยนะฮะเขาก็ยังมีดนตรีแสดงให้ชมนะครับ ให้ชิลให้ฟังนะครับ ให้ได้พักผ่อนกัน บรรยากาศโดยรอบก็มีพื้นที่ราวๆสัก สี่ถึงห้า ไร่นะฮะ ก็มีที่นั่งน่าจะเป็นหลักร้อยเลยครับ มีที่นั่งตลอดรอบฝั่งของสระเนี่ยนะฮะ บรรยากาศดีครับ มีสระเป็นตัวโอบไว้นะครับ ทั้งร้านเลย แล้วร้านเขาก็จะมีซุ้ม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 อย่างที่เห็นเนี่ย มีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ด้านหลังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ส่วนบริเวณใกล้หน้าร้านที่เป็นห้องแอร์แล้วก็ที่นั่งบริเวณด้านหน้า ก็ไม่ค่อยมีคนนั่งนะครับ เพราะว่ามันใกล้นักดนตรีเสียงมันดัง บรรยากาศดีเลยครับ Swan Lake ขอโทษนะครับ Wild Swan and Lake นครชัยศรีนะครับ แนะนำไว้ด้วยครับ ครับ อันนี้ตัวอย่างอาหารนะครับ อันนี้จะเป็นเซตกาแฟพร้อมตัวเค้กหรือว่าขนมหวานนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ ขยับมานี่ก็เป็นของคาวนะครับ หรือว่าอาหารกระเพราทะเลรวมมิตรครับ โอ้หน้าตาน่าทานเลยคุณผู้ชมผู้ฟัง นี่ครับ แถมท้ายให้ดูนิดนึงครับ อาหารและเครื่องดื่ม กินเคล้าไปกับดนตรีนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าผม สิบห้า เมตรตรงนี้ นี่นะครับ บรรยากาศดีเลยครับ เหมาะกับไอร้อน สี่สิบ องศาแบบนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ